เท้ามันปวด
โอเค คราวนี้ยืดกล้ามเนื้อนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ปลายก่อนเนาะอ่ะเริ่มแรกนะคะ ในการที่เราจะยืดตรงบริเวณข้อเท้านะคะอ่ะก็เอามือนะคะสอดตรงใต้
คือมือเนี่ยค่ะจะอยู่ตรงส้นเท้า
ได้
และตรงเนี้ยปลายเท้าเขาจะอยู่ประมาณท่อนแขนเรา แล้วเราก็ดันไปอย่างนี้
ใช่ ค่ะก็อุ้งมือเราอะค่ะอยู่บริเวณส้นเท้านะคะจับนี้ให้มั่นนะคะ แล้วก็ออกแรงดึงบริเวณ มันไม่ติดใช่ไหม โอเค ก็นะคะออกแรงดึงเนี่ยค่ะ ตรงบริเวณแขนท่อนแขนตรงนี้ค่ะ แล้วก็ออกแรงดันนะคะ ดึงตึงไหมคะอ่าส่วนที่ตึงเนี่ยก็จะเป็นตรงบริเวณน่องเนาะ
ถ้าเป็นคนป่วยไม่มีแรงเนี่ยเอาหนูมีค่ะพี่ <laughs> ถ้าเป็นคนป่วยไม่มีแรงเนี่ยนะคะ เอาเท้าวางไว้ก็ได้ แต่ตอนนี้คือณตอนนี้มันนั่งมันไม่ถนัด เราต้องยกขึ้นมา แต่ถ้าเกิดเขาอยู่บนเตียงเรายืนแล้วมันจะถนัดกว่า เพราะว่าบางคนถ้าเราไม่ถ้างัดยกแล้วงัดอย่างเดียวเนี่ย เข่าอ่ะมันจะโดนผลกระทบเพราะว่ามันมีแรงอัด แล้วก็ด้วยที่ความที่เขาไม่มีแรงแล้วมันจะแอนค่ะ ก็คือไม่
กล้ามเนื้อเขาไม่มีแรง
เอ่อเวลาจับเนี่ยอย่าไปจับเข่าแล้วก็งัดขึ้นอย่างนี้ จับตรง
บริเวณใต้เข่านี้แล้วก็ดันค่ะ
คือ
ตรงหน้าแข้ง
จับไว้อะค่ะไม่ไม่ได้
ฟิกไว้เฉยๆค่ะ คือจับให้เราให้เราพอ control ขาได้ไม่ให้ปิ้นไปปิ้นมาด้วย
เพราะว่าบางทีมันจะบิดไปบิดมาในเมื่อเขาไม่มีแรงเนาะ
แล้วสังเกตคนที่คนที่ทำอะค่ะอันนี้เป็นนักกายภาพบำบัดสมมุติเราเป็นญาติแล้วเราทำอะค่ะ shift body weight
อืม
คือเขาจะมีการถ่ายน้ำหนักมาอีกด้านหนึ่งโดยที่
ไม่ออกแรง
เป็นการเป็นการประหยัด
ไม่ได้ออกแรงแขน
ประหยัดแรง save พลังงานนะคะ
ใช้ ใช้ถ่ายน้ำหนักตัวช่วยแล้วมันก็จะโถมมาเหมือนเวลาที่เรายืดอันนี้ค่ะ
ก็คือใช้ถ่ายน้ำหนักตัวช่วย
เราก็ใช้น้ำหนักตัวเราช่วยเหมือนกัน
ถ้ายืดกล้ามเนื้อก็ที่ให้ทำนะคะประมาณ สามถึงห้า ครั้ง แต่สำคัญอยู่ที่ว่าเราต้องค้างให้พออย่างน้อยก็คือ ยี่สิบ วินาที ไม่งั้นมันก็จะไม่เห็นผล อืมเหมือนเรายืดกล้ามเนื้อปกติทั่วๆไปอะค่ะ ยืดตัวเองยังไงก็ยืดกับคนไข้อย่างนั้นค่ะ ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
ยืดกล้ามเนื้อไม่มีการต้านเลยค่ะ
ต้องต้องต้องแยกกันอีกแล้วนะคะ ว่ายืดกล้ามเนื้อกับออกกำลังอ่ะมันไม่เหมือนกัน
ลืมไป
<laughs> เพราะว่ายืดกล้ามเนื้อเนี่ยหลายคนก็จะเข้าใจผิดเหรอคะงั้นเปลี่ยนไม่ใช้เลยก็ได้
ได้ยินค่ะได้ยิน
ก็คือ <laughs> ก็คือถ้าเกิดว่า
เดี๋ยวพี่ช่วย คือการยืดกล้ามเนื้อค่ะ เป็นการยืดให้กล้ามเนื้อให้กล้ามเนื้อมีความยาวเพิ่มขึ้น แต่การที่ออกแรงต้านเป็นการออกกำลังกายค่ะ เป็นการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เป็นเป็นอีกอันนึงอะค่ะ
ไม่เหมือนกัน
อืมเพราะถ้าเกิดยืดกล้ามเนื้อก็คือปล่อยตามสบายแล้วก็ยืดให้สุด ไม่ใช้แรงต้าน เพราะบางทีถ้าเกิดเขาต้านสู้เนี่ย แล้วเราออกแรงมันเขาจะเจ็บอะค่ะ เพราะว่าเขาอืมโอเคอ่ะ ต่อยืด กระดกเท้าลง
อ่ะคราวนี้ ก็เหยียดปลายเท้าลงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยืดกล้ามเนื้อบริเวณช่วงข้างๆของกระดูกหน้าแข้งนะคะ เวลาเรายืดนะคะ เราก็จะออกแรงกดบริเวณปลายเท้านะคะกดตั้งแต่
ไม่เห็นใช่ไหมคะ
นิ้วเท้านะคะ จับบริเวณเหนือต่อเอ่อข้อนิ้วนะคะ แล้วก็กดดึงลงตรงๆเนาะ ไม่บิดไปบิดมานะคะ อ่าตรงแรงตรงนี้ค่ะ มือข้างนี้เวลาฟิกนะคะ ก็เราก็จะฟิกอาจจะบริเวณเข่าหรือว่าใต้ต่อก็ได้ แต่ใต้ต่อจะดีกว่า เข่าเขาจะได้ไม่แอนมากนะคะ ก็คือฟิกให้มันอยู่กับที่ ตึงไหมคะ
Fix ก็คือการทำให้มันอยู่นิ่งๆนะคะ อยู่ที่จุดตรงนี้ ก็คือกล้ามเนื้อยืดกล้ามเนื้อ
ไม่เห็นข้างหลังไม่เห็นแล้ว
กล้ามเนื้อเห็นไหมคะ
อีกข้างหนึ่งทำไหมคะ เขามองไม่เห็นอะ
การที่เราเอาเอาขามาตรงนี้ค่ะ เป็นการ support เพื่อให้ ตัวกล้ามเนื้อตัวนี้มีมี length เพิ่มขึ้นที่เวลาที่เราจะจะ stretching อะค่ะ
ก็ยืดจริงๆมันไม่ต้องออกแรงมาก
เนี่ยค่ะ คือพี่เขาจับแล้วก็เอามือกดที่ปลายเท้าเห็นใช่แล้วเห็นแล้วใช่ไหมคะ
คือกล้ามเนื้อตัวนี้มันเกาะต้นตรงนี้มาถึงตรงนี้ค่ะ พอเราแค่ยืดไปมันก็จะรู้สึกตึงๆที่ตรงนี้ ยืดทั้งข้างหน้าข้างหลัง
ก็จะบิดเท้าอยู่อย่างนี้ก็จะบิดนิดนึงแล้วก็กดลงไป
ค่ะ
หมุน
คือมันพอเท้าจะตกใช่ค่ะ
เข้า
เข้าด้านใน ยืดตัวเองเราก็จะรู้สึกให้ใครยืดเราเราก็รู้สึกเหมือนกัน
กล้ามเนื้อข้างกระดูกเนี้ยค่ะ Tibialis anterior muscle
แก้ออกเลย
ไม่รู้ไหนๆก็ไม่รู้สึกตัวแล้วใช่ไหมคะ
โอเค ต่อไปก็เป็นเข่านะ hamstring ให้
อืม อ่าคราวนี้ก็จะเป็นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกล้ามเนื้อด้านหลังของต้นขานะคะอ่าเราก็จะยกขึ้นตรงๆนะคะ มือหนึ่งจับบริเวณใต้ข้อ ข้อเท้านะคะ
คู่เลยค่ะข้างนี้
อ๋อให้ทำพร้อมกัน แต่ตึงมากนะคะไม่ไหวค่ะ
ทีละข้าง
เจ้าเจ้าตัวจะไม่ไหวนะคะ เสร็จแล้วก็มือจับใต้ต่อข้อเข่านะคะ แล้วก็ยกดันขึ้น นะคะ
ถ้าจะไม่ hamstring
แฮมสตริง
ตึงไหมคะ
ตึงไหมคะ ได้อีกไหมคะ
ก็ จากประสบการณ์ตรงไม่ต้องเยอะบางทีแบบ ค่อยๆช้าๆเพราะมันตึงมาก
อืม อืมอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างยืดได้ดีเนาะ
อ่าโอเค
อ่า
ใช่ค่ะอันนี้ถ้ายืดกล้ามเนื้อพวกนี้เนี่ยก็คือคนปกติก็ทำได้ค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่เราถ้าเราทำได้เราก็ยืดเองตัวเองมากกว่าให้คนอื่นมายืดให้
อืม
ค่ะแต่ถ้าเกิดเราอยากจะยืดให้ คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ยืดท่าอย่างนี้ได้เหมือนกัน
ก็ กล้ามเนื้อสะโพกนะคะก็เมื่อกี้ที่เราดูก็จะมีตัวกล้ามเนื้อมัดเล็กในสะโพกกับมีกล้ามเนื้อสะโพกแล้วก็เป็นหลังส่วนล่างนะคะเราเริ่มที่มัดเล็กก่อนนะคะ <laughs> มัดเล็กนะคะไขว้ขาอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วก็ถ้าเรายืดตัวเองก็คือเอามือเนี่ยเอื้อมมาสอดใต้นี้แต่ถ้าเราจะยืดให้ผู้ป่วยนะคะเราก็ออกแรงนะคะยกบริเวณนี้ใต้เข่า นะคะแล้วมันก็จะดันอันนี้ไปแต่เราเอามือประคองช่วยได้นะคะแล้วเราก็ดัน
อืม
ตึง
ตึง
นะคะอ่าอันนี้แต่ว่าอ่าก็จะมีทริคนิดนึงถ้าเกิดว่ามีคนไข้ปวดเข่าเราก็สอดใต้นี้เพื่อที่มันจะได้ไม่ไปลดแรงเบียดตรงบริเวณเข่าเนาะ
แต่อันนี้ถ้าเกิดว่าไม่รู้สึกตัวเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าจำเป็นต้องทำมากนะคะเพราะข้อเขาก็ไม่ได้ไม่ได้เกร็งอะไรอยู่แล้ว
ต้องทำอีกข้างนะคะเดี๋ยวไม่เท่า
แต่เราทั่วไปเนี่ย
อ่า
มีกล้ามเนื้อพอมีแรงบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็ทำได้แต่ว่าถ้าเกิดเขาแบบว่าไม่มีแรงเลยอย่างเงี้ย ท่านี้ไม่ได้จำเป็นมากเพราะว่าข้อมันข้อข้อสะโพกด้วยต้องระวังข้อสะโพกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะ ยืด กล้ามเนื้อสะโพกนะคะตอนแรกจะเป็นทีละข้างก่อนนะคะก็จะเป็นอ่า เรียกว่ากอดเข่าชิดอกเนาะอ่า นะคะเราก็จะดัน ดันบริเวณใต้ต่อเข่านะคะแล้วก็ดันเข้าไปชิดหน้าอก ตึงแล้วเหรอ อ่าเนาะถ้าคนตึงมากๆเนี่ยขาข้างนี้จะยกตามอันนี้คือตึงมาก <laughs> เนาะเวลาทำก็ค้างไว้ยี่สิบวินาทีนะคะอ่าเวลาเราออกแรงเนี่ยก็คือแขนข้างนี้เราจะเอ่อตั้งตรงใช้น้ำหนักตัวเราอ่ะเป็นตัวโถมลงไปนะคะ
ก็เหมือน เน้นเรื่องหลังเน้นเรื่องท่าทางเหมือนกันค่ะ
หลังเราอ่ะควรจะตรงไว้ตลอดเวลาไม่งั้นเราก็จะปวดหลังเองเนาะ
ทุกอย่างที่เราทำให้เขาเนี่ยเราใช้โถมเอา
ใช้น้ำหนักตัว
จริงนะใช้ใช้โถมแต่ว่าก็คือเราก็ต้องต้องเป็นการเอ่อ control เราเองตัวเราเองว่าเราจะโถมมากน้อยแค่ไหนเพราะถ้าเกิดเราใช้แรงเลยจริงๆเนี่ยพอเราทำเสร็จเราก็จะมาเมื่อยเองค่ะอืม
อ่ะอันนี้ทีละข้างนะคะข้างเดียวก่อนเสร็จแล้วหลัง
ท่านี้สำหรับคนที่เมื่อกี้บอกว่าปวดหลังนะคะ
ถ้าเป็นปวดหลัง
ท่าสองข้าง
เราก็กอดขึ้นไปก่อน นะคะแล้วก็ออกแรงกดใต้ต่ออืม ตึงป่ะคะ
เป็นเป็นการยืดกล้ามเนื้อหลังส่วนล่าง ถ้าคนไหนทำเองได้ก็กอดเข่าชิดอก
ก่อนใต้ใต้ใต้เนี้ยค่ะ แต่เป็นธรรมดาไม่ต้องพี่อย่างพี่ไม่ต้องตกใจว่ามีคนอื่นทำให้แล้วพอไปทำเองมันไม่ตึง มันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เราทำเองกับมีคนอื่นถมให้มันไม่เท่ากัน แต่ก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยถูกไหมคะ <laughs> อ่าน
อันนี้ก็จะเริ่มที่ไขว้ขามาฝั่งตรงข้ามก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้มือนะคะ จับบริเวณเข่านะคะ แล้วก็กดบริเวณสะโพกเนาะ อันนี้ก็คือเป็นการยึดอยู่กับที่นะคะ แล้วก็ออกแรงดันบริเวณข้อเข่านะคะ ดันให้ตัวพลิกไป แต่จริงๆอยู่ที่ความรู้สึกด้วยเหมือนกันว่าเยอะไปหรือเปล่า เนาะ
ให้มือจับตรงนี้ เพราะว่าเพื่อที่ตัวจะได้ไม่ ไม่บิดไป
ไปทางตัว ตัวมันจะไม่บิดไปทางตัวค่ะ คือเราพยายามจะแยกกล้ามเนื้อที่มันเกาะจากตรงเนี้ยมาตรงนี้แยกออกจากกันเนาะ ตรงปะคะ
เพราะถ้าเกิดว่าตัวหมุนไปตามเนี่ยกล้ามเนื้อก็ถือเท่ากับว่าไม่ได้ยืดนะคะ มันก็ไปตามกันเฉยๆ โอเค ถ้าคนสูงอายุที่มีปัญหาข้อสะโพกนะคะ ถ้าที่ถ้าเราสูงอายุแล้วเนี่ยนะคะ ถึงแม้จะผ่ามานานเท่าไหร่เนี่ย ระวังไว้ก่อนที่ห้ามก็คืองอเกิน ห้ามไขว้เหมือนไขว่ห้างอะไขว่ห้างผู้หญิงอันนั้นอะไม่ไม่ให้ทำมันเป็นท่าที่ข้อสะโพกหลุดออกจากเบ้าได้ง่ายที่สุดค่ะ ค่ะอ่ะอย่างยกอย่างนี้เดี๋ยวเป็นกล้ามเนื้อลำตัวก็ไขว้เหมือนกัน นะคะ แล้วก็จับจับไหล่ไว้อย่างนี้ แล้วก็ดึงไปมาเนี่ย โถมอย่างนี้เหมือนกัน
อันนี้พลิกทั้งตัวนะคะ มันก็จะมาตึงบริเวณ
มันจะตึงแถวๆด้านข้าง โอเค อ่ะ ถ้า เอ่อส่วนแล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ ที่สำหรับคนไข้ที่นอนเมื่อกี้เนี้ยเราจะทั้ง ให้ยืดอีกข้างหนึ่งด้วย คือท่าทั้งหมดที่ทำมาเนี่ย ก็เป็นท่าที่ยืดยืดกล้ามเนื้อในคนที่ไม่ได้อ่อนแรงก็ได้ แล้วก็ทำให้กับคนที่เขาอ่อนแรงด้วย นะคะ แต่งงไหมคะ คือคนที่เขาเหมือนเมื่อกี้เนี้ยคนเอ่อเขาเป็นอัมพาตครึ่งซีกใช่ไหมคะ ข้างนี้ใช่ไหมคะ จริงๆถ้ายืดกล้ามเนื้อทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้ส่วนใหญ่เน้นที่ข้อเท้ากับขามาก ตัวบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่แต่ว่าที่สำคัญเลยสำหรับคนเป็นอัมพาตก็คือต้องการขยับข้อที่เรียกว่า passive passive exercise ตอนแรกที่บอกไป ค่ะ ซึ่งมันก็จะเป็นท่าเดียวกับท่าที่ยืดเนี่ยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องค้าง แล้วก็เน้นทำหลาย ๆ ครั้งมากกว่า อ่า